กับการถมดินขุดดิน แล้วก็รับขายดินต่างๆเนี่ย เขามาใช้ที่ดินตรงนี้ นะครับ ในการที่จะเอาดินมาลง แล้วก็มันมีปัญหาคือหนึ่ง เรื่องของฝุ่นก่อนนะครับ ฝุ่นเนี่ยคือ มันดินเนี่ยมันมีฝุ่นแล้วก็รถมาทีเป็นรถ ดำรถสองพ่วงอะไรเงี้ยครับพอเมื่อมาลงปุ๊บเอาลงปุ๊บบนถนนที่วิ่งผ่านมาเนี่ย ดินกลบถนนเพราะกันเมื่อเอาเข้าไปแล้วเนี่ยเมื่อมีการดั้มดินฝุ่นมันคลุ้งครับ เมื่อฝุ่นมันคลุ้งปุ๊บปัญหาที่สองคือเสียงครับ เสียงคือรถสารก็ กลางคืนก็ลดเสียงแต่ก็ยังมีอยู่ แต่ว่า คนที่นอนติดเตียงเนี่ยเขา คือตอนเนี้ยอยู่ข้างล่างไม่ได้ต้องอยู่ข้างบน นะครับ แล้วเดี๋ยวลองคุยกับผู้ที่เกิดผลได้รับผลกระทบนะครับ
มันเป็นเสียงกระทบของคนแก่อายุ80 กว่าค่ะเป็นโรคหัวใจแล้วก็ใส่เครื่องกระตุ้น ลงมาไม่ได้เลย ต้องเอาขึ้นแล้วเข้าไปให้กินไปข้างบน เสียงมันกระแทกบึงบึงบึงอะไรไปประมาณนั้นนะ
อืม
คนแก่ยังบ่นว่าเฮ้ยจะไม่ไหวแล้วเนี่ยจะตายแล้วนะเนี่ยเขายังว่าเลย
ต้อง เสียงกระแทกนี่ตอนเย็นนี่ยิ่งดังมากเลยค่ะ
เสียงกระแทกนี่หัวใจจะวายคนแก่
ลูกนานๆมานอนด้วยนี่โอ้นอนไม่ได้เลยไหม
ทำอะไรนะเขามาทำบ้านหลังเล็ก
ใช่
มาปลูกกระต๊อบอยู่เลย
เราก็เนาะความปลอดภัยเนาะเราก็อยู่คนเดียว
มาปลูกกระต๊อบอยู่ ถาวรเลย
เขาเรียกว่าเป็นโรคอะไรนะเหมือนคล้ายๆกับแพนิค แล้วก็ต้องไปรักษาที่คลินิกหมดเงินก็ไปเยอะแล้วค่ะ แล้วก็มีตาอักเสบด้วย คือถ้าได้ยินเสียงแล้วใจมันจะสั่น วิว มันแบบเหมือนจะเป็นลมอะค่ะ
เขาค้าดินหินทราย นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นเป็นดินก็ส่วนใหญ่ เขาไม่รู้เขาว่าเอาดินที่ไหนมาแต่เขามีการขนดินมาแล้ว มาถมมา ฝุ่นเสียงนะครับ สภาพแวดล้อมก็คือเราถ่ายรูปไว้ผู้การถ่ายรูปไว้มันจะมีดินเสียนะของเสียต่างๆ มันดินมันเมื่อมันถมปุ๊บฝนมันตกมันไม่มีที่ระบายน้ำ นะครับ มันก็ทำให้เป็นแอ่งเก็บน้ำเกิดน้ำเสียเกิดมลภาวะ มาเช่าที่ตรงนี้อยู่เป็นปีแล้วครับชาวบ้านได้พยายามไปขอร้องไปขอให้เขาช่วยบรรเทาให้มันเดือดร้อนน้อยลงหน่อย ยิ่งขอยิ่งเพิ่มมากขึ้น จนตอนนี้ชาวบ้านเขาไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วก็เราได้เคยเข้าไปประสานแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันปัญหามันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น จนชาวบ้านเขามีหลายคนครับอย่างป้าอีทที่ต้องไปโรงพยาบาลทุกวัน เกิดจากโรคภูมิแพ้เป็น เยอะเลยเมื่อกี้ที่
Panic เป็นโรค panic ด้วย
ถ้าตอนคือเราคนไทยครับเรายังไม่ใช้กฎหมายในการที่จะมาบังคับ จนมันไม่ไหวแล้วเราได้พยายามไม่ไหวแล้วนะครับ
อยู่ตรงนี้เองใกล้กันเลยค่ะติดเลยค่ะ
อยู่ติดเลยครับอยู่ใกล้เลย ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ปิดประตูหน้าต่างหมดอยู่แต่ในบ้าน แล้วถ้ามันดังมากๆก็ใส่หูฟังหูที่ปิดหูอะค่ะ
แค่สับอะไรเล็กๆน้อยๆออกกำลังเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้วค่ะ
ทำไม่ได้ต้องอยู่ในคุกในคุกก็คือบ้านตัวเอง
อ่า ค่ะ
โทรไปจนถึง6 โมงค่ะ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์
นักขัตฤกษ์ก็ไม่หยุดนะ
6 โมงครึ่ง
ธุรกิจจริงๆ
ใส่เครื่องกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทนเสียงไม่ไหวก็ฝุ่นก็เยอะบางทีก็หายใจไม่ออก
ตามกฎหมายมันก็2 เมตรถึง3 เมตร แต่อันนี้คือติดบ้าน
อยู่ทั้งหมด7-8 หลังนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะตรงแนวดินที่มันอยู่ติดรั้วเราเนี่ยค่ะเขามาขุดลำเหมืองแต่ว่าเขาขุดเอาดินไปไว้ถมทางฝั่งเขา ถมทางฝั่งเขาไปตลอด 3-4 ครั้งแล้วค่ะแล้วมันก็เลยทำให้ดินที่งอกออกมาตรงรั้วเราริมรั้วเราเนี่ยค่ะมันก็หายไปทุกที มันก็เหลือน้อยเดียวเมื่อก่อนมีประมาณ2 เมตรเดี๋ยวนี้ไม่ถึงเมตรแล้วค่ะ
จะมีผลกระทบมากขึ้นเรื่อยๆกับสุขภาพในอนาคตครับ
ค่ะให้เขาเลิกเลยค่ะ
แต่ร้องเรียนมาที่ผมเยอะมากแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาร้องเรียนไปที่ไหนบ้างในส่วนผมเนี่ย ในส่วนของนิติเนี่ยเราก็ได้ทำหนังสือ เดี๋ยวเราจะไปยื่นที่ ศูนย์ดำรงธรรมไปยื่นที่กระทรวงทรัพย์ไปยื่นที่แวดล้อมรวมถึงกับไปยื่นกับหน่วยงานทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับแต่ในส่วนของการประสานงานร่วมเทศบาลต่างๆเนี่ยเราประสานทางสท.ก็อยู่ในระหว่างของการประสานงานอยู่ นะครับ
ธันวาเพราะฉะนั้นท่านก็เลยรอให้สัญญาหมดอายุก่อนแต่ทีนี้เนื่องจากฝุ่นละอองเนี่ยมันอีกตั้งหลายวันแล้วเขาก็ทำงาน ทั้งวันนะคะรถเข้าออกทั้งวัน ก็เลยคิดว่าเราคงจะต้อง รายงานให้ทางจังหวัดทราบค่ะ
ตรงเนี้ย